ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลพบคริสตัลพาเลซคุณผู้ชมครับ ผมจะขิงให้ดูว่าวันนี้ผมคิดตรงกับเจอร์เก้นคล็อปเป๊ะเลย เพราะหลังจบครึ่งแรกเนี่ย ผมฟันธงเลยว่าเบอร์ 3ลิเวอร์พูลวาตารุเอนโดต้องออก แรงปะทะแกสู้ไม่ได้ แล้วแกก็ออกบอลเสียหลายลูกมาก ซึ่งมันทำให้เกมรุกสะดุดแล้วทีนี้พอเปลี่ยนครึ่งหลังลงมา นี่เห็นไหมลิเวอร์พูลกลับมาเป็นเวอร์ชันเดิม ถึงเกมกระหน่ำบุกอยู่ฝ่ายเดียว ไปดูสถิติคุณผู้ชม cross บอล50 ครั้ง โอ้โคตรพ่องโคตรแม่มึง เตะมุม 11 ครั้งรวมกันเนี่ย แปลว่ามีบอลผ่านหน้าปากประตูพาเลซแม่ง 61 ครั้งอ่ะ แต่อนิจจาไม่เข้าสักลูก <laughs> กับนัดอตาลันต้าก็แบบนี้เลย ยิงเข้าไปเดี๋ยวยิงจนล้า ยิงจนตีนจะหลุดออกจากข้อเท้าอ่ะ คนดูนี่แม่งโอ้ท้อชิบหาย คือมันไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดี ไม่ใช่ว่าไม่พยายามไม่หาโอกาส ไม่ใช่ว่าอ่อน ไม่ใช่ว่ากาก ไม่ใช่ว่าโค้ชไม่เก่ง แต่มันไม่เข้าทำยังไงก็ไม่เข้า ไปดูแบบกูรูเขาวิจารณ์เขาก็จะบอกว่าใช้โอกาสเปลือง จบสกอร์ไม่เด็ดขาด ซึ่งนั่นมันคือการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาในการวิเคราะห์ไง แต่ช่องผมแม่งจะโชว์เหนือเว้ย ผมจะวิเคราะห์ด้วยหลักไสยศาสตร์ให้คุณผู้ชมฟังว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลระยะหลัง 2-3 นัดมาเนี่ย มันยิงไม่เข้าเลยเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมฟันธงอีกครับ เพราะพระเจ้าแม่งไม่ชอบมึงเว้ย โลกเขาไม่ต้องการมึง โลกเขาเกลียดแฟนบอลของพวกมึง ไอสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยคือดอกผลของการสาปแช่งเมื่อต้นฤดูกาลแล้วมาเบ่งบานที่ท้ายฤดูกาลอย่างที่เป็นอยู่ กองหน้า 4 คนแต่ก่อนยิงได้หมด ทุกวันนี้เอ้า ยิงแทบไม่ได้ ได้ตัวเจ็บกลับมาแทนที่จะเล่นดีขึ้นเอ้าห่วยกว่าเดิม เห็นไหมตรรกะอะไรมันก็ไม่เข้าล็อก มันจะคิดเป็นอย่างอื่นได้ไงคุณผู้ชมนอกจากไสยศาสตร์แบบนี้ สภาวะนี้เหมือนโดนราหูอมควยอ่ะแต่เสือกเป็นหำฝรั่งไงกระดอแม่งยาวไง จังหวะจะคายแม่งคายยังไม่หมดลำนี่ วิเคราะห์แบบไสยศาสตร์ผสมจังไรมีแค่ช่องผมเท่านั้นแหละเผลอๆนะอีก5แมตช์แม่งแพ้ทุกแมตช์อะจริงๆแม่งโคตรซวยอ่ะซวยเพราะควยแม่งโดนราหูอมผสมกับคำสาปแช่งหลุดพ้นลำเมื่อไหร่นั่นแหละครับ ทีมจะค่อยๆกลับมาเอง